สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำวันที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้แก่แรงงานจังหวัด จัดหางานจังหวัด พาณิชย์จังหวัด เกษตรและสหกรณ์จังหวัด นายอำเภอฉวาง และสาธารณสุขอำเภอฉวาง ได้ร่วมตรวจเยี่ยมสังเกตการณ์ การนำกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธ จำนวน สามสิบ นาย เพื่อเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร ณ จุดรับซื้อผลไม้มังคุดหรือล้ง ณ แยกควนสงสาร ตำบลละอาย อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การนำของพันเอกสุภชัยปรีชามาศ รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายทหาร สำหรับการนำกำลังพลทหารเข้าไปร่วมดำเนินการในครั้งนี้ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ส่งผลกระทบในการเคลื่อนย้ายแรงงานของผู้ประกอบการจุดรวมผลผลิตผลไม้ล้ง ซึ่งเข้ามารับซื้อมังคุดจากเกษตรกรอำเภอฉวาง และอำเภอโดยรอบในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อส่งออกไปจำหน่ายในประเทศจีน โดยทหารเข้าไปช่วยบริการยกผลผลิตมังคุดของเกษตรกรที่นำมาจำหน่ายให้กับล้ง และบรรจุผลไม้เพื่อส่งออก ทั้งนี้การดำเนินการของทหารเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวเรนูซับมาก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายอภิเชษฐ์สุขเกษม นักวิชาการแรงงาน ร่วมบูรณาการกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจประเมิน การดำเนินการมาตรการการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า สำหรับสถานประกอบกิจการ โรงงาน ออนไซต์ ในพื้นที่อำเภอฉวาง จำนวน สอง แห่ง ซึ่งสถานประกอบกิจการมีมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า มีนโยบายการป้องกันและเฝ้าระวังการระบาดของโรคเป็นลายลักษณ์อักษร คณะทำงานได้เสนอแนะให้โรงงานปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และให้ดำเนินการตามคู่มือ Good Factory Practice ซี เอฟ พี ด้วยการให้ลูกจ้างประเมินตนเองก่อนเข้าทำงาน โดยใช้แอปพลิเคชันไทยเซฟไทย การประเมินตนเองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไทย Stop COVID และเน้นย้ำมาตรการทำความสะอาดในจุดสัมผัสร่วม ให้จัดทำแผนปฏิบัติการ และมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า เพื่อรองรับหากพบพนักงานติดเชื้อ วันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาวปัญญาแหวนวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการโรงงาน ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อชี้แจงกำชับให้สถานประกอบกิจการและลูกจ้าง ปฏิบัติตามมาตรการแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข และให้ดำเนินการตามคู่มือ Good Factory Practice จี เอฟ พี ด้วยการประเมินตนเองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไทย Stop โควิด Plus ไทย Save ไทย การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ หนึ่ง ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวน สี่ ราย วงเงินรวม ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เป็นค่าจ้าง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ค่าชดเชย สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เจ็ดหมื่นสองร้อย บาท ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีการเร่งรัดดำเนินการเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์โดยเร็ว สอง รับคำร้องเรียนเกี่ยวกับสภาพการจ้างในเรื่องชั่วโมงทำงาน เพื่อให้มีการตรวจสอบจำนวนหนึ่งราย สาม รับรายงานตัวลูกจ้างในกิจการประมงทะเลจำนวนหนึ่งลำ ลูกเรือจำนวนหนึ่งคน การรายงานตัวของลูกจ้างเป็นไปตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานประมงทะเลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้นายจ้างต้องนำลูกจ้างไปรายงานตัวต่อพนักงานตรวจแรงงานปีละหนึ่งครั้ง ทั้งหมดนี้คือข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ